สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามสวยพี่น้อง สบายดีน้องมอส เฮ็ดหยังเนาะ
ส่วนขี้งัว
ลุงเพิ่นสิต่อเติมคอกงัวออกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเอาไก่เข้ามา สิเอาไก่พันธุ์ไข่เข้ามา
ช่างน้อยช่างใหญ่ นับตั้งแต่ช่างดำ ยันช่างอาวุโส
พี่น้อง
อันนี้พ้นออกมาหัวสะ
ไปเอากันทางอื่นไป
หั้นก็พากันมาแต่ตัดหลักพี่น้องเอ้ย ตัดเสา
หัวสะ
กับน้องดำกับเขยหล่า
ดำ คอกน่ะมันเป็นหยังมันจังรู้
มาแบ่หมุน
สังกะสีนั่น หลังคานั่น แบ่หมุนหลังคาบ่
แบ่หมุนหลังคา
หามเอาลงหัวพื้นลูก เออ เข้าเสา
แบ่หมุนหลังคาพี่น้องเอ้ย ล่าสุดน้องดำว่า
แบ่ฮะ มหัศจรรย์
ได้บ่
มันขึ้นไปแดกหลังคาบ่
สิเอาไก่เข้ามาเพิ่นว่า เลี้ยงไก่ไข่พี่น้องเอ้ย
โตบ่ฮิต เป็นร้อยพุ้น
เป็นร้อย กูสิเอาเงินในสมาซื้อหัวอาหาร
กันเป็นร้อยนะ
บ่ลุง โตเท่าไหร่ฮะ
จำสิขายไก่ไข่ ถ้ามันไข่
ป้าบุ้มถามอยู่แล้วว่าขายแต่จักพันแล้วอะ
ไป
ป้าบุ้ม
ป้าด ล่าสุดพี่น้อง
ล่าสุดพี่น้อง ร้านแม่ใหญ่เกี้ยวเปิดหับประมูล
เออ
ขายแหละ เอามาส่งให้แน่แล้วอะ
ป้าดเท่า
แต่เราจะพันจะพัน
เออ
ไข่มันบ่งามอันนั้นนะ ตุนที่มันไข่อยู่นะ
ล่าสุดร้านค้าอยากซื้อเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเบอร์ 3 เนาะ จะไปส่ง
มันบ่แม่น มันบ่แม่นพันธุ์นะ สีเขียวมานี่เด้
เออ มันคนละพันธุ์บ่
สีขาว
ไข่สีเหลืองคืออันซื้อน้ำสนีป่ามา
โตแล้วนี่ ได้จักโตแล้ว
ไก่นะ
ตัวละ 250 ซื้อมานะ
ตัว 250 ผู้ใดพี่น้องตัวนี้ ถือว่าจิแม่น
160,000
ของซื้อตอนน่ะ ซื้อนำอันชาต้าน่ะ ตัวละ 60 เนาะ ไก่ไข่ขาวตัวน่ะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ไข่มันออกสีไก่แบบไข่ซีพีตัวนี้นะ ไข่สีอยากสีส้ม
มันหน่วยใหญ่เด้อเนาะ
ไก่ที่ซื้อมาสิเลี้ยงนี่มันเป็นไก่ที่แบบไข่ออกมาแล้วไข่มันสีแดงเด้
โดย โดย โดย
ตามท้องตลาดเลย
โดย ไข่แบบไข่ท้องตลาดเลยเนาะ
ก็ไปซื้อแต่ไข่มาไว้ งดกิน งดกินไข่เด้อน้องดำ
น้องดำ
แต่ให้มันเต็ม
แม่น
เอาไปขาย
ว่าบ่ได้แล้วต้องเอาหาหัวอาหารคืนมา
<laughs> ขอทุนก่อนแล้วลุงว่าพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกินน้องดำ ให้ได้ทุนซะก่อนนะ แม่น สั้นทุนสิหายกำไรสิบ่เห็น ให้มันได้ทุนซะก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวไปซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกกับเพิ่นเนาะเบิ่งเป็นระยะระยะ
เติมคนละเครื่องลูกมันจะสบาย
ไปได้ขายทางนี้บ่ได้สูงแล้วว่าพอดีแล้วว่า
40
ทีมงานกำลังมาเต็มคาราเบลพี่น้องตอนนี้
อย่าจับตึงโลด
แม่งโหดอีกแล้วนะ
ดึงให้มันตึงแม่
อย่าให้มันย้อนเลยเนาะ
40เลย
เขาจับแม่นด้วยค่ะ
แม่นเลย
โอ้สร้าง
บ่ให้จับ
เก่งจัง
นั่นแหละจับเลยคือพอดีแล้วเดี๋ยวจะจับนะ
ตะปูซี
น่ะ
น่ะไปแล้ว
มันขึ้นลายดีเด้
จะพ่อยตามดึงนางเด้อ
อย่าได้ยาวอ่ะ
กำลังใส่ข้อสองพี่น้องเอ้ย
โทษครับมันเบิ่งก็ได้ขอเห็น
น้องไผ่ ไม่ใช่ไอ้ดำนะ โอ้ มีแต่หนังเนาะ น้องดำนะมักเบิ่งหนังพี่น้องเอ้ย หนังตลกคนว่ะ
เดี๋ยวกำลังแทน
<laughs> อ่า <laughs> เบิ่งเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย เคยลาเป็นผู้พาตัดนิ้วพี่น้องเอ้ย ตัดพานิ้ว
สาวส่งให้มาส่งให้เบิ่งอีก
บ่พ่อก็จังว่ากันไหมเนาะละบ่าวเนาะ อันนี้เพิ่นตัดมาโอ้บ่แม่นเป็น10กว่าลำบ่บ่ละบ่าวเนี่ย โดย10ลำบ่ อืม
10 ลำ 10 ลำ 11 ลำนี่แหละ
โดย
บ้านซื่น
โดยเพิ่นตัดไว้พี่น้องเอ้ย แม่นตัวใดเอาง่ายเนาะ โดย ตัวใดเอาง่ายแม่นเอาหมดเพิ่นว่า โดย เน้นเอาสำบายเนาะ ตัวโคตรทิมเลยเด้อเปล่าเอาตะเขตมันซื้อขึ้นมาโดย บ่เอายลงอีกก็ได้ให้มันได้สองท่อนแล้วเปล่า เอายำลงทางเหงาอีกจะได้ พุ่นคอลุ่มพอ เออนั่นแหละ ให้มันได้สองท่อนนะ โดย กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย น้องมัดก็เป็นผู้คนพี่น้องเอ้ยผู้คนใหม่มาให้เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวหามอันตัวนึงนี่ลูกได้บ่นี่ ตัวไหนนี่ตัวใหญ่นะ เอาผ้าสิ้นออกก็เด้อ แม่น ใครก็ขึ้นได้ เอาเดี๋ยวเราเฮ็ดเวียกซะก่อนพี่น้องเนาะให้เบิ่งเป็นระยะระยะเดี๋ยวพานิ้วอันนี้ซะก่อนอีก
อาร์เซนอลขนาดเลย
น้องหันเอ็มร้อยรถ ของข่อยนะสปอนเซอร์
เบิ่ง
เริ่มขึ้นโค้งเริ่มมุงหลังคาแล้วพี่น้องตอนนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
โอ้บ่แม่นมันสูงกว่า
ผมก็ได้4 แผ่นนี่
ตั้งแต่เริ่ม
พอดีพอดีพอดีจิก
พอดีป่ะ
พอดีจิกสนามเลย
เออโดยเขาคอยในคลิปเดียวตั้งแต่ต้นจนจบผู้ได้มือแรงผู้สิลงเนี่ย <laughs> บ่ได้เอาซ่องน้ำเมมินี่มาเด้อ
ของข่อยคือกัน
<laughs>
เนาะ
ไง
มือแรงมือแรงสิลงนะพี่น้องเอ้ย ถ่ายตั้งแต่เริ่มขุดคุ้มตั้งแต่เริ่ม อันนั้น หมูลงแซวๆบ่ทันได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ เคยลาเพิ่นตีห้าวแล้วตอนนี้ ตีห้าวตีอันนี้ฮะ
มันบ่ถึงจะเฮ็ด
ไปเป็นหยังเบา
บ่ก็ได้ตอก
แค่นี้แหละ
ตัดออกตัดออกตัดวางลุ่มนะ
ตัวไหน
เพราะว่าคอยอยากอันนู้นไว้ นู้นบ่ให้ไม้เซนะเบาบ่ให้เสาเซ
ได้เรื่อย
เอาเลื่อยนะตัดออกรถ เออตัดออกพอดีชิวเจ้าอยากกาดใช้วางไหนแล้วตัดออกวางนั้นรถ
ฟังได้บ่ซิน
ไปสิตัดก็ แผ่นมันซีน มันบ่ได้ต่อ
มุงสังกะสีพี่น้องเอ้ย
ไปแปล
พาไม้ตัดไม้ซอยกันคนละไม้ละมือ ลูกหลาน หวานเย็น โอ้ย ไปแล้วผู้ต่อข้างนี้ <laughs> บ่าวดาวกับพ่อน้องดีแท็กพี่น้องเอ้ยอยู่หลังคา
ครับเดี๋ยวเจอกับเพิ่นดู
ไป
เจอกับไก่อยู่นี่
เอออยากเจอกับไก่วะ <laughs> ตัดภาพมาอีกที่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย คอกไก่ เดี๋ยวหลังคาแล้วนี่ก็บ่ยาก หัวจะโดดได้
โดดบ่
เอาไม่แล้วขี่ลงแน่ ว้าย ว้ายดิโด อู้ หัวใจใส่เด็กพี่น้องเอ้ย กระโดดลงเลย โอ้
สอดแล้ว
สุดยอดขนาดเลย
ใช่ใช่
เฮ้ย ต่อยางลงเลยครับมันก็พื้นครับนี่
ก็
ลำนี้
สุดยอดเลยนะมีจุดเช่
เจ๊มาเลย
เออ
เก็บหัวเต่า
ตัดอีกให้เขาเจ้าแทกให้จังตัดฮะ พอน้องดีแท็กกระโดดเรื่องอะไรเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่มีเหล็ก
เอาเงามาเลยลุง เสียวปลายมันนี่ บ่เอาเงามาโลด
มันเงึ้งไหม
เอาเงามาโลด
เงาบ่
อ่ะ มันจะง่าย กระเทินได้ตัดมาสิปาไว้ยังซะ อันนี้ยังว่าไว้เฮ็ดห้าวหัวก็ได้ มันน้อย เอาเงามาโลด ตัวน้อยไว้ตีห้าวหัวห้าวหยังก็ยังได้
เอาอีกก็ได้ เอาอีกคืบหนึ่ง
เพื่อพัง บ่าวดาวสิลงจังได๋บาดนี่
เฮ็ดรถมาอยู่รถ
<laughs>
ทำลงบ่ เออ สิกล้า
เสร็จ <laughs> ทีมงานกระโดดพี่น้องเอ้ย โดดจ้อง โดดจ้อง มี
มันเตรียมไปกับยาก
พากันกระโดดพี่น้องเอ้ยผม บ่ได้ย้านเลย สุดยอด สุดยอด
ที่แท้ไม้ไผ่ก็มีบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดได้ลุง
มันขาดเลยเด้ ใส่ไม้ไผ่ ตีไม้ไผ่นั่นเลย
ตีปลาล้มมาเนี่ย
เออ เอากระติกเอาไผ่มา ไผ่ก็บ่ได้ตีนะ ลืมคิดโทษ
ลืมคิดซะบ่ เอ้ย พากันตีนิ้วพี่น้องบัดนี้ แถมแถมแถมพี่น้องเอ้ย ตีห้าวเลยพี่น้องบัดนี้
ว่าจะนะบ่เคย
ตีห้าวแล้ว ตัดภาพมาอีกที แต่ว่าบ่น่าสิแล้วดอกพี่น้องมื้อนี้เนาะ จักหน่อยเฮาก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ย
คือแม่นกะได้ฮู้
เป็นไดลุง มันบ่เข้า
มันเข้าฮูพอดี
เข้าฮูมอด
เข้าฮูไม้แดง
เออ
ปีใหม่เนี่ยนะ ต้นไม้ตาแห้ง
<laughs> ก็ตัดไม้ไผ่อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย กับเคยหล่า บ่พอเคยหล่าเคยไปตัดมาอีก เป็น 10 กว่าลำพู้นแหละเมื่อกี้นี่ก็ได้ จักสิพอหรือบ่พอ มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเนาะ คันสิแล้วก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอคำว่าสำบายดี สำบายดี